ถ้าเลือกตั้งโดยตรง
อ้าวสวัสดีครับ
เจ็ดสิบเจ็ดคน
ทุกท่าน
ผมเข้าใจว่าก้าวไกล
ก็ คลิปนี้เรามาเริ่มกันมี่
และมีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นสสร
มี่ สิบ ที Pro นะครับ
มาก
ตัวนี้
แล้วยิ่งถ้าเลือก
ก็งานแก้ไขนะครับก็คือตอนนี้
ย้อนไปเนี่ย เลือกตั้งครั้งแรกโดน
เปิดไม่ขึ้นจอแล้วก็ชาร์จไม่
อันเนี้ย
ชาร์จไม่เข้านะครับ
มันจะกวาดมาเป็นสสรหมด
อ่า ครั้งที่แล้วเราเปลี่ยนแบตไปแล้วนะครับเปลี่ยนอะไรไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
อันนี้เอง จึงเป็นที่พูดคุยกันว่า
ครั้งนี้เราจะมาต่อนะครับ
เหตุผลหนึ่ง ที่เขาไม่ต้องการให้สสรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด
ก็ ชาร์จไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับ
เขากลัวก้าวไกล
เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเกิดจากแพรหรือว่าซ็อกเก็ตนะครับ
ยอม เขากลัว
ว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับ
ฉะนั้น
เดี๋ยวมาดูกันครับ
สิ่งที่ก้าวไกลจะลงสู้เนี่ยสู้ทุกสนาม
โอเค เริ่มเลย
ทีนี้พอไม่มีพิธา
ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยซับสไครบ์
ผมเข้าใจว่าก้าวไกล
ให้ด้วยนะครับ
ก็
ขั้นตอนแรกเราก็มาลอง เสียบตูดดู เนี่ยไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นเราก็ทำการเปลี่ยน แพรหรือว่าเปลี่ยนตูดล่างไปพร้อมกันเลยนะครับ เรามาการเปลี่ยน เอาอีกตัวหนึ่งมาเปลี่ยนนะครับลองขัดซิมดู ดูซิว่ามันจะขึ้นไหมนะครับเพราะว่าอาการตัวนี้ก็คือแบตบวมมานะครับ แบตจะดันซ็อกเก็ต บอร์ดนะครับให้ให้เอียงนะครับ ก็เลยมีปัญหาในการชาร์จนะครับ เรามาลองทีแรกแล้วก็มอง ก็ยังหาไม่เจอนะครับ ก็ค้นกันไปเรื่อยๆ เปลี่ยนดูนะครับเสียบตูดอ่าก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน แสดงว่าอาการนี้ไม่ใช่แล้ว อ่าคีบ เราลองคีบดูดิว่าบอร์ดเราได้ไหม คีบกด บอร์ดก็ทำงานปกตินะครับ อ่าลองแบตอีกทีนึงอ่าก็ขึ้นนะครับ เอา ทำต่อ อ่าเปลี่ยนแบตอีกรอบนึงไม่ขึ้น อาการนี้เรายังไม่ได้สงสัยนะครับขั้นตอนแรกเราลองทุกอย่างแล้วนะครับ อ่านะ
ยังไม่จบนะครับไอ้ Mi สิบเอ็ดที Pro นะครับ ก็คือแบต แบตเรายังปกติอยู่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ คือลองมาหลายตัวแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากระบบเป็นระบบชาร์จนะครับ เนี่ยเสียบสายเรียบร้อย ไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าเปิดติดนะ เนี่ย คือเปลี่ยนแผงแผงล่างนี้แล้วก็ไม่หายเปลี่ยนทั้งแผงก็ไม่หายนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองวอร์มตรงนี้ดูนะครับ เนี่ยถ้าได้ขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้นะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ อ่าเป็นที่ตัวบอร์ดนะครับเนี่ย การชาร์จนี่คือชาร์จไม่เข้านะครับเนี่ย ปกติมันจะต้องขึ้นเข้าเป็นรูปแบบชาร์จนะ อ่าใช้ความร้อนลงนิดหนึ่งครับ เผื่อว่าไอ้ ขาตะกั่วมันร่อนนะครับ อ่า เนี่ยตอนนี้ก็คือไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์นะครับปกติจะต้องขึ้นคำว่าฮุกนะครับขึ้นชาร์จชาร์จเร็วนะครับ โอเค อาการต่อเนื่องจาก ที่เราได้ทำไปนะครับ ก็คือเปลี่ยนแบตแล้วก็ยังไม่หายนะครับ เดี๋ยวจะทำการวอร์มดูนะครับ ว่า อาการจะกลับมาไหมนะครับ เบื้องต้นวอร์มดูก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง ลงบอลขาดูนะครับบอลเผื่อไอ้ มันแฮกนะครับ เบื้องต้นนะ ปกติมันจะต้องนับตัวเลขขึ้นมานะครับอันนี้มันไม่นับเลยนะครับมัน มันไม่ขึ้น ชาร์จเร็วไม่ขึ้นอะไรเลยสักอย่างนะครับ อ่า ก็ บอร์ดก็ได้ น่าจะอ่ามันเป็นตระกูลเล่นเกมอะนะ เราจะไปห้ามเขาเล่นก็ไม่ได้หรอก
เรามาเริ่มวอร์มกันเลยครับ ใช้ ลมร้อน สามร้อยกว่านะครับ วอร์ม ลมก็ประมาณสาม สามร้อยกว่านะครับ
บอร์ดคงไม่มาตายคามือเรานะครับ ถ้าบอร์ดมาตายคามือนี่ความเชื่อมั่นของลูกค้าก็จะลดไปนะครับ บางคนเขาก็ไม่เข้าใจเรานะครับ ในการทำแบบนี้นะครับ เขาคิดว่าเครื่องของเขาตอนเรามามาหาเราเนี่ยมันยังดีๆอยู่นะครับ แต่เขาไม่รู้นะครับว่าทุกอย่างมันอยู่ มันมีตายได้ ลองดู ถ้าชาร์จขึ้นลูกแบตก็โอเคแล้วนะครับ ขึ้นละลองดู ตึ๊ด
โอเคครับหลังจากแบตขึ้นแล้วนะครับก็คือเป็นที่ ซ็อกเก็ตนะครับซ็อกเก็ตหลวม หลังจากนี้เราไม่ได้อัดวิดีโอเพิ่มนะครับคือจบตรงนี้เลย เพราะว่าเราไปลองอย่างอื่นมาหมดแล้วนะครับสรุปแล้วก็คือหลังจากที่เราวอร์มไป ก็ใช้ได้เลยนะครับจากตรงนี้ เป็นที่แบตบวมและดันนะครับ ทำให้เกิดปัญหา ก็เลยรีบทำเสร็จแล้วก็ส่งให้ลูกค้าไป ก็จบงานแล้วครับ ก็ถ้าใครเจออาการแบบนี้ลองทำแบบผมดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ ช่วยสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ